บริเวณนี้เป็นที่ปลูกป่าชายเลนของปากน้ำประแสนะคะ แคทมาเจอฝูงนก เป็นพันๆตัวเลยนะ ดู จะค่อยๆย่องไปหาเขานะคะ นกอะไรไม่รู้สวยมาก คือเยอะมากอะเยอะจนดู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  โอ้ย ถ้าเราวิ่งไปหู
วิ่งไปเลยวิ่งให้กระจายเลย
เรากำลังวิ่งไล่นกเหรอ สวยมาก โอ้เขาบินออกไปไกลจังเลยอ่ะ ไปละ โอ้โห สวยจังเลย สวยงามมาก ว้าว นี่ของจริงอยู่นี่ ของจริงอยู่นี่ โอ้ ถึงหมื่นตัวไหมเนี่ย แบบเยอะมาก สุดยอด วู้ เยอะมาก นั่นคือ ฝูงนกนะคะ เกลื่อนเต็มหาดไปหมดเลย มันเยอะ ยาวไปจนถึงโน่นเลย แคทจะลองวิ่งไป ไวๆนะ เขาจะแตกตื่นกันไหม ไปไม่ไปไม่ไหวแล้วค่ะ ไกลมากโอ้ ไปละ ฝูงนกนะคะ ด้านหลังโน้น เยอะมากอะ่ะ หลักพันหลักหมื่นตัวก็ น่าจะถึงนะคะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆนับไม่ไหว วิ่งตามฝูงนกแบบอลังการมากไม่เคยเห็นฝูงนกเยอะขนาดนี้ พี่ภูมิบอกว่าเป็นฝูงนกน็อตเล็กน็อตใหญ่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า <laughs> ต้องเชื่อเจ้าถิ่นนะคะ ว่าพี่เขาเกิดที่นี่นะ โอเค วันนี้พามาชมเพียงเท่านี้นะคะ เหนื่อยละ วิ่งไล่ล่านก <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย